สวัสดีครับพบกับผมอาจารย์ภูมิทำนายดวงเหมือนเช่นเคยคลิปนี้จะมาวิเคราะห์สำหรับดวงรายปักษ์ประจำวันที่หนึ่งถึงสิบห้าตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดคลิปนี้จะเป็นคลิปของคนที่เกิดในลัคนาราศีกันย์หรือเกิดช่วงระหว่างสิบหกกันยาถึงสิบห้าตุลานะครับหากใครเกิดช่วงนี้ถือว่าอยู่ในลัคนาราศีกันย์แต่ถ้าท่านรู้เวลาเกิดหรือรู้เวลาตกฟากหลังจากนำมาผูกดวงทำนายแล้วอาจจะไม่ใช่ลัคนาราศีกันย์อย่างที่ท่านเข้าใจอาจจะเป็นลัคนาราศีอื่นๆก็ได้ฉะนั้นหากคุณรู้ในจุดที่เรียกว่าลัคนาราศีเกิดคุณก็จะได้รู้ว่าต้นทุนในดวงชะตาของคุณมีข้อดีข้อเสียมีจุดแข็งจุดอ่อนในเรื่องของอะไรบ้างหากคุณรู้คุณก็จะได้วางแผนในการดำเนินชีวิตของคุณได้อย่างถูกต้องไม่ผิดพลาดอีกต่อไปฉะนั้นเราทำความเข้าใจในเบื้องต้นนี้ก่อนนะครับฉะนั้นคลิปนี้เรามาดูนะครับว่าชาวลัคนาราศีกันย์ ในช่วงปักแรกของเดือนตุลาคมนี้จะเป็นอย่างไรมาวิเคราะห์กันครับสำหรับชาวลัคนาราศีกันย์ดาวพุธหรือดาวประจำตัวของท่านในช่วงนี้โคจรตกในเรือนการเงินก็มีความกระตือรือร้นหรือขวนขวายในเรื่องของการหาเงินอยู่ตลอดเวลาแต่การเงินช่วงนี้ยังจ่ายเยอะอยู่หมดไปกับเรื่องของคนรอบข้างหมดไปกับเรื่องของญาติผู้ใหญ่หมดไปกับเรื่องของบุตรของลูกของบริวารก็ต้องวางแผนการใช้จ่ายในเรื่องการเงินให้ดีถ้าวางแผนไม่ดีเงินอาจจะสะดุดหรือเงินอาจจะช็อตก็เป็นไปได้เช่นกันนะครับส่วนในเรื่องของการงานในช่วงนี้ก็ยังถือว่าดีอยู่นะครับทำงานในหลายอย่างในหลายหน้าที่นั่นเองทั้งงาน หลักแล้วก็งานเสริมหรืองานหลักอย่างเดียวแต่มีหน้าที่ที่จะต้องทำ หลากหลายหน้าที่มากแต่ชั่วโมงนี้ใครมีงานการทำอยู่ก็ต้องถือว่าเป็นข่าวดีเป็นเรื่องดีนะครับชั่วโมงนี้เศรษฐกิจไม่ดีคนมีงานทำต้องถือว่าเป็นคนที่โชคดีมากๆฉะนั้นต้องพยายามอดทนแล้วก็ อย่าไปซีเรียสกับเรื่องเล็กเรื่องน้อยปัญหาเรื่องงานก็จะไม่มีอะไรเกิดขึ้นนั่นเองนะครับส่วนในเรื่องของความรักก็ยังถือว่าลงตัวอยู่เพราะดาวพฤหัสหรือดาวเจ้าเรือนความรักมาโคจรตกในเรือนของลาภะหรือโชคลาภนั่นเองฉะนั้นการที่คุณมีแฟนมีคู่ก็มีโอกาสที่ดีที่จะได้อะไรจากแฟนจากคู่ของเราแต่ถ้าคนยังโสดอยู่ในช่วงนี้ก็พอจะมีโอกาสที่จะได้เจอคนที่ถูกอกถูกใจที่จะเข้ามาสานสัมพันธ์หรือเข้ามา คบหากันเป็นเรื่องเป็นราวเป็นตัวเป็นตนก็ต้องถือว่าเป็นเรื่องดีสำหรับตัวของคุณนั่นเองนะครับส่วนในเรื่องนี้โชคลาภพอจะมีไหมก็ต้องบอกเลยว่ามีโอกาสมากๆจะทำอะไรก็แล้วแต่ก็มีโอกาสได้รางวีรางวัลเสี่ยงโชคก็พอมีโอกาสที่จะถูกรางวัลด้วยเช่นกันแต่ชั่วโมงนี้สิ่งที่น่าจะกังวลใจก็เป็นเรื่องของบุตรเรื่องของบริวารที่ดาวพระเสาร์ซึ่งเป็นดาวเกี่ยวข้องกับเรื่องบุตรบริวารตกเรือนอริอยู่ฉะนั้นใครมีบริวารลูกน้องก็ต้องกำกับ ควบคุมสอดส่องตลอดเวลาถ้าไม่กำกับไม่ควบคุมงานเสียงานพังงานไม่เดินแต่หากไม่ใช่เรื่องของบริวารก็เป็นเรื่องของบุตรเรื่องของลูกที่อาจจะมีปัญหาทำให้เรารู้สึกหงุดหงิดใจหรือมีความไม่แฮปปี้กับบางอย่างเราในฐานะเป็นพ่อเป็นแม่คนก็ต้องเครียดตามลูกไปด้วยก็ต้องพยายามใช้เหตุใช้ผลในการพูดคุยก็จะทำให้ปัญหาต่างๆคลี่คลายลงนะครับนั่นเองฉะนั้นใครเกิดลัคนาราศีกันก็ลองคอมเมนต์มาแล้วอย่าลืมชมคลิปนี้แล้วกดหัวใจกดแชร์กด repost คลิปนี้เยอะๆด้วยนะครับขอแจ้งข่าวสักนิดหนึ่งในแต่ละวันผมจะมีการไลฟ์สดดูดวงให้ท่านหนึ่งคำถามที่ท่านอยากรู้มีคำตอบเพียงแต่ท่านต้องไปเตรียมข้อมูลเบื้องต้นคือวันเดือนปีเกิดเวลาเกิดแล้วก็หนึ่งคำถามสำคัญเพราะส่วนใหญ่หลายๆท่านเข้าใจวันเกิดเข้าใจปีเกิดเข้าใจในเรื่องของลัคนาราศีเกิดเข้าใจไม่ถูกต้องฉะนั้น เวลาท่านดูในไลฟ์สดของผมท่านจะเข้าใจดวงชะตาของท่านอย่างถูกต้องเพราะผมมีประสบการณ์ในการทำนายดวงมากว่า ยี่สิบ ปีสามารถให้คำแนะนำกับท่านได้อย่างชัดเจนตรงไปตรงมาไม่เดาไม่เมคไม่มั่วแล้วก็ไม่อวยด้วยนะครับฉะนั้นใครสนใจที่อยากจะตรวจดวงชะตาก็ไปดูในไลฟ์สดของผมได้ทุกๆวันเวลา หกนาฬิกาจนถึง แปดนาฬิกา สองชั่วโมงเต็มๆคุณจะรับข้อมูลคำทำนายอย่างละเอียดและชัดเจนด้วยประสบการณ์การทำนายดวงมากว่า ยี่สิบ ปีให้คำแนะนำกับท่านได้และพบกันในไลฟ์สดนะครับ